เราก็มาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับถึงอากาศจะร้อนยังไงเราขับรถขับราก็อย่าใจร้อนตามนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะวันนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยจะพาเพื่อนๆไปชมสถานที่ที่งดงามอีกที่หนึ่งที่อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนั่นคือวัดพิกุลทองนะครับเป็นวัดอารามหลวงมีขนาดใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เรากราบไหว้บูชาการเดินทางเราจะใช้ถนนสายในนะครับโดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่หกบางบัวทองปทุมธานีจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายไปทางถนนสามสี่เจ็ดปทุมธานีบางปะหันผ่านทางด้านหลังของอยุธยาแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่จะไปอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองจากนั้นพอถึงแยกโพทองเราก็เลี้ยวขวาไปทางท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีโดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าสี่ไปอีกสิบสี่กิโลเมตรก็ถึงวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับฝากเพื่อนๆทุกท่านถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับบินเดี่ยวเที่ยวไทยคลิปนี้จะสนุกสนานและน่าประทับใจแค่ไหนไปชมกันเลยนะครับ เจอรถน้ำปั่นผลไม้สดอยู่ข้างทางพอดีเลยต้องไปจัดสักแก้ว สวัสดีครับโอ้ มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ค่ะ
มีน้ำปั่นอะไรบ้าง
น้ำปั่นมีวันนี้มีครบเมนูเป็นน้ำผลไม้สดนะคะ ถ้าเป็นแบบส้มก็ส้มสด เป็นเมลอนก็เมลอนสด
แนะนำอะไรบ้างฮะแบบ
ก็จะ
เอาแบบสดชื่นสดชื่นอ่ะ
ส้มมะนาวไหมหรือว่า
อ่าได้ได้ได้ส้มมะนาวก็ได้ฮะ ครับเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาท
ได้ครับผมขายนานยังฮะเนี่ย
จะสี่ปีแล้วค่ะแค่เดือนที่สองค่ะ
อู้
ปกติขายอยู่ในปั๊ม
ครับ
ทีนี้สู้โควิดไม่ไหว
ทำไมไปสู้ทำไมโควิด
สู้ค่าเช่าไม่ไหวค่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยต้องมูฟออกมาอย่างน้อยลูกค้าประจำเราเห็นรถประจำดับก็เลยมาสู้ข้างนอกเพราะว่ามันหาทานยาก
ครับ ใช่ นี่ครับน้ำอะไรนะ
น้ำส้มมะนาวค่ะ
อ๋อครับโอเค ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ นี่ได้มาแล้วครับน้ำส้มมะนาวปั่น สามสิบห้าบาทชื่นใจไม่ใส่น้ำตาล ปะสดชื่นและเดินทางต่อกันชักหิวและเดี๋ยวแวะอุดหนุนแม่ค้าริมทางนี่แหละราคาไม่แพงที่สำคัญได้บรรยากาศบินเดี่ยวเที่ยวไทยชอบบรรยากาศแบบลูกทุ่งภูทรบ้านเราครับอร่อยและราคาก็ไม่แพงเก็บสตังค์ไว้เติมน้ำมันรถไปถ่ายรีวิวกันดีกว่าครับ ขายอะไรบ้างครับเนี่ย ตอนนี้เราก็จะจะกินลูกชิ้นกันนะครับอันนี้เรียกว่าสามโคกเหรอ
อันนี้ตรงเชียงรากค่ะแยกบางปะหันค่ะ
เชียงราก อ๋อแยกบางหัน
ค่ะ จะออกอยุธยาแล้วค่ะ
ผมจะไปสิงห์บุรีน่าจะไปได้อยู่นะ
ค่ะ ตรงไปค่ะ
ผมไม่อยากวิ่งสายเอเชียไง
Okay.
อืม ร้อนๆเลยครับโอ้โห นี่สุดยอดครับ ราคาไม่แพงนะฮะ
รูดไม้เลยไหมคะ หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องรูดนะไม่ต้องรูดไม่ต้องรูด
ได้ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยเท่ๆสุดยอด
ยี่สิบบาท
ขอบคุณครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราได้ที่กินข้าวกันแล้วครับคือเราเข้ามาในปั๊ม แล้วก็ บรรยากาศเป็นท้องทุ่งนะมีน้องวัวด้วยครับดูสิครับ ทะลุเข้าไปเห็นทุ่งนา เขียวขจีสวยสดงดงามมากครับบรรยากาศอย่างนี้กรุงเทพไม่มีนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้เสบียงอาหารจากร้านริมทางมากันหลายอย่างครับมีข้าวผัดกะเพราไข่ต้ม เอ่อมีก็นี่นี่ครับนี่หมูทอดครับแล้วก็มีลูกชิ้นของเชียงรากน้อยเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาชิมกันครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับลูกชิ้น นี่เห็นไหมโอ้โหฉ่ำๆเลยครับ อือหือ ไม้ใหญ่ๆโตไม้ละห้าบาทถูกมากเลยครับ นี่ลูกชิ้นคำโตๆต้องลอง อือหือ ต้องกินสองลูกควบ แล้วก็ตามด้วยผัก กรอบๆ ฟินเวอร์ <laughs> อย่าอิจฉานะ ทุกคนเลือกได้ครับชีวิตที่จะไปให้เป็นแบบไหนเราอยากกินอะไรเราก็กินอยากไปไหนก็ไปบอกแล้วว่าของที่อร่อยไม่จำเป็นจะต้องแพงเหมือนเรากินข้าวฝีมือแม่เราอะแม่เราทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกต่อให้มีของแพงมาขนาดไหนเราก็ไม่ยังก็ยังไม่อร่อยเท่ากับข้าวของฝีมือแม่เรานะเชื่อไหมตอนเด็กเนี่ยชอบมากมือแม่เนี่ยผมถ้ามีโล่นะผมให้โล่แม่เลยให้อันดับหนึ่งยอดเยี่ยมเลยแหละจริงๆแม่ผมทำข้าวอร่อยที่สุดในโลก นี่หมูทอดนะฮะ อันนี้หมูทอด อืมทอดได้เหลืองเกรียมมาก
Okay.
ผัดกะเพราต้องคลุกคลุกมันจะได้อร่อยอร่อยผัดกะเพราครับ คำโตๆเลยครับ อืม สุดยอดนี่ไข่บินเดี่ยวเที่ยวไทยชอบกินไข่มากกินทุกวันนะครับไข่ของกินริมทางเนี่ยไม่ใช่ว่าราคาถูกแล้วจะไม่อร่อยนะครับอร่อยนะครับแต่ของกินที่แพงเนี่ยอาจจะไม่อร่อยเสมอไปก็ได้ถูกไหมฮะน้ำผลไม้ปั่นไม่ใส่น้ำตาลเพื่อสุขภาพครับกินเลยครับนี่อร่อยแหมสุดยอดชอบมากครับอันนี้ว่าจะจีบแม่ค้าอยู่แล้วเมื่อกี้แม่ค้าสวยด้วย ครับหลังจากอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วจัดเรียบร้อยแล้วจัดการเรียบร้อยแล้วก็เราจะเดินทางต่อนะครับก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับจะไปไหนทั้งทีต้องใส่แมสนะฮะบินเดี่ยวเที่ยวไทยจะแนะนำนะครับยังไงก็ต้องใส่แมสต้องป้องกันให้ดีนะฮะนี่ครับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับขาดไม่ได้ต้องมีนะฮะ ทุกครั้ง ครับ ไปครับเดินทางต่อครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกโพธิ์ทอง จี พี เอส บอกว่าให้เลี้ยวขวาแยกโพธิ์ทองนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ครับหลังจากเลี้ยวขวามาแล้วก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าสี่นะครับไปตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีหรือไปวัดพิกุลทองนั่นเองนะครับครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางเข้าวัดนะครับตอนนี้เราต้องเลี้ยวขวาครับเพื่อจะไปที่วัดพิกุลทองนะครับ ครับป้ายทางเข้าสวยงามมากครับบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาและแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อวัดวาอารามของพี่น้องชาวสิงห์บุรีพอถึงสามแยกให้เลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับ สังเกตทางด้านขวามือมองแต่ไกลๆเราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สูงเด่นเป็นสง่าน่าเลื่อมใสและน่าศรัทธายิ่งนัก ตอนนี้ก็งงกับทางเข้าครับเพราะว่าคราวก่อนที่เคยมาเข้าทางถนนสายเอเชียตอนนี้มาเข้าทางด้านนี้ก็เลยงงเลยสอบถามผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ให้การแนะนำอย่างดีขอบคุณท่านนายดาบด้วยครับผมครับผมก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตรงทางเข้าใหญ่นะฮะทางด้านหน้าด้านข้างจะเป็นทุ่งนาข้าวสวยงามมากครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นธรรมชาติความเขียวขจีของทุ่งนาข้าวครับก็เลยพามาดูก่อนนะครับครับเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มต้นทางเข้าหลักกันเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ที่เราเข้ามันคือทางเข้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับอ่าวันนี้บินเดี่ยวเที่ยวไทยมากับเพื่อนคู่ใจนะครับคบกันมาแปดปีแล้วครับคันนี้ถึงจะอายุมากแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องจุกจิกจู้จี้กวนใจนะครับวิ่งเครื่องนิ่งแอร์เย็นฉ่ำที่สำคัญประหยัดน้ำมันของก็ดีจริงๆครับนี่คือทางเข้าของวัดพิกุลทองที่ดูยิ่งใหญ่อลังการธรรมชาติสองข้างทางสวยงามมากนะครับวัดพิกุลทองเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีอยู่ในเขตตำบลวิหารขาวห่างจากพระนอนจักรศรีวรวิหารไปประมาณเก้ากิโลเมตรเรียกกันทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อแพรมีพระพุทธรูปปางประธานพรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือพระสุวรรณมงคลมหามุนีหรือหลวงพ่อใหญ่ มีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพรจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อแพรตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันวัดพิกุลทองตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ สาม ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ไร่ โดยเดิมมีนามว่าวัดใหม่พิกุลทอง แต่ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดใหม่ เพราะเป็นวัดสร้างขึ้นใหม่ในเขตนี้ โดยมิได้เป็นวัดร้างมาก่อน ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงได้ขอเปลี่ยนนามเป็นวัดพิกุลทองโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเยนะวาจายะวะเจตสะวามะเหลักขายะเทวตายะอภิปา หลังจากสวดคาถาบูชาเราก็มาปิดทองกันนะครับ เราจะใช้บันไดทางด้านทิศเหนือเพื่อขึ้นไปบนฐานพระกันนะครับ บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็พาเพื่อนๆขึ้นมาถึงบนฐานชั้นบนของพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีหรือหลวงพ่อใหญ่สีทองอร่ามขนาดหน้าตัก ยี่สิบเอ็ด วาสองศอกเจ็ดนิ้ว สูง ยี่สิบเอ็ด วาหนึ่งคืบสามนิ้ว ภายในเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กประดับด้วยโมเสกทองคำธรรมชาติชนิด ยี่สิบสี่ เค รอบๆพระวิหารใหญ่มีวิหารคดซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางประจำวันต่างๆและพระสังกัจจายองค์ใหญ่ให้โชคให้ราบเพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มีแรงศรัทธาเลื่อมใสมากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ขณะนี้ผมกำลังอยู่ตรงสวนน้ำบริเวณที่ประดิษฐานพระศิวลีซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครได้กราบไหว้บูชาแล้วจะมีโชคมีลาภ มีกินมีใช้ตลอดไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของการเดินทางมาวัดพิกุลทองตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับช่วงหน้าบินเดี่ยวเที่ยวไทยจะพาเพื่อนๆไปชมพระพิฆเนศองค์โตซึ่งอยู่กลางน้ำไปดูสาธุชนตัวน้อยๆเขาให้อาหารปลากันขากลับแวะตลาดนัดวัดเกตชัยโยซื้อของกินกลับบ้านแวะชมบรรยากาศตลาดกลางคืนแต้มาร์เก็ตที่อ่างทองกันนะครับไปดูนะครับว่าจะมีของกินอะไรกลับบ้านกันบ้างอย่าลืมติดตาม อี พี สอง กันนะครับ